อืม
อุ้ยเป็นตาแซ่บคักหอมห้วยเลย
อืม
อือหือนี่นี่นี่ อันนี้
เนาะแดง
สุดยอด ไม่ต้องตกใจนะคะ ที่นี่เดนมาร์กนะคะ ที่นี่เดนมาร์กไม่ใช่ที่ไทยนะคะอุ้ย หาเองด้วยนะ เก่งมากหญิงไทย หญิงไทยในต่างแดน ของซื้อส่วนนี้คือของแถม โอ้โห แถมกันแบบหอบ หอบกันไม่ไหวเลยนะ
สวีดัสสวัสดีค่ะแม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว
สาวพาเพลินมาแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล สวีดัสสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับแม่จ๋าพาเพลิน Hello everyone welcome to my channel แม่จ๋าพาเพลิน ทุกคนโอ้ย วันนี้ทำไมแม่จ๋ามายืนอยู่ในที่แปลกๆนะคะ แปลกหูแปลกตานะคะ วันนี้ฉากหลัง วันนี้ด้านด้นมานะคะ ขับรถมาเป็นระยะทางไกลมากนะคะหนึ่งกิโลเอ่อใช้เวลาเอ่อเดินทางหนึ่งชั่วโมงนะคะ มาที่นี่นะคะ มาทำอะไร มาหาปลาร้าทุกคน วันนี้แม่จ๋าจะพาทุกคนมาซื้อปลาร้านะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ที่นี่เดนมาร์กนะคะ ที่นี่เดนมาร์กไม่ใช่ที่ไทยนะคะ วันนี้เรามาล่าปลาร้าไทยกันที่เดนมาร์กค่ะ มันมี เอ่อก็คือมีพี่คนหนึ่งนะคะ พี่คนไทยคนหนึ่งเอ่ออยู่ที่เดนมาร์กเนาะ เขาทำปลาร้าขายทุกคนปลาร้าตัวโอ้โหวันนี้นะเราจะได้มาซื้อปลาร้าไปฉีกกันให้หนำใจไปเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูซิว่าปลาร้าที่เขาทำอยู่ที่เดนมาร์กนะจะเป็นเหมือนปลาร้าบ้านเราไหมเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูปลาร้าเดนมาร์กกันซิว่ามันจะโหดูทุกคน สีสัน
อืม
อุ้ยเป็นตาแซ่บคักหอมห้วยเลย
อืม หอมเตะ
เก่งมากเลยพี่เขาอยู่เดนมาร์กมาหลายปีแล้วเนาะแล้วเขาก็ดูทุกคน เก่งมากๆถือว่าแบบโอ้ยกโป้ให้ถ้ามีหลายโป้กว่านี้จะยกให้หลายโป้เลยบังเอิญมีแค่สองโป้ยกให้สองโป้ <laughs> สุดยอดมากทุกคนน่ากินมากๆ
นี่มันตัวใหญ่
โอ้โหดูดูทุกคนดูตัวปลาร้านี่
เดี๋ยวเออ ตักให้
ดูสีนี่ อันนี้แม่จ๋าแอบชิมไปแล้วนะนัวมากทุกคน
นี่ กินได้
นี่ทุกคน โลละหนึ่งร้อยโครนนะทุกคนก็ประมาณเงินไทยก็เนาะประมาณสี่ร้อยห้าร้อยบาทเราเนาะ
อืมจ้ะ
แต่ก็โอ้โหคุ้มมากนะคะ คุ้มมากๆเพราะมันหายากหายากมากจะเป็นปลาร้าที่เราซื้อที่ร้านเอเชียก็จะเป็นแห้งๆไม่อร่อยนะปลาร้าตัว
อืม
อันนี้ feel เหมือน feel เหมือนบ้านเราจริงๆเลย
บ้านเรา
feel เหมือนบ้านเราจริงๆเลย นี่นี่นี่ อันนี้
เนาะแดง
สุดยอดอันนี้คนไหนถ้าอยู่เดนมาร์กนะถ้าสนใจมาได้เลยนะที่ เขาเรียกว่าอะไร เมืองอานัตเหรอ
อืมแถวอันนั้นออกนอกอันนั้น
อ่า
เดี๋ยวเอ้ยสิเอา
นี่ โลละร้อย โลละร้อยโครนนะคะมีปลาสดปลาล้าโอ้โหหลายอย่างพี่เขาขยันมาก
ปลาหมึกก็มี
ตอนนี้นะ
มีเห็ดไหมเดี๋ยวจะแถมเห็ดนางมีเห็ดกินไหม
โอ้โห แล้วก็นี่นะคะ ไม่ใช่แต่ปลาร้านะทุกคน ปลาสดพี่เขาก็มีนะคะที่นี่ นี่ โอ้โห ขยันมาก หนูตัวใหญ่ๆงามๆ นี่สดยังดิ้นแดวๆอยู่เลยนะเอาไปทำปลาร้านะ แล้วก็ขายสดด้วยนะ ใครจะซื้อแบบเอาไปทอดเอาไปอะไรอย่างนี้ได้เลยเนาะอุ้ยหาเองด้วยนะ เก่งมากหญิงไทย หญิงไทยในต่างแดน ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะคะ เราไปช้อปปิ้งปลาร้ากันมา เดี๋ยวเรามาดูซิ โอ้โห คนไทยใจดีนะทุกคน <laughs> คนไทยใจดีนะ น้ำใจคนไทยนะคะ อยู่ที่ไหนก็นะคะ น้ำใจคนไทยนี่ล้นหลามเนาะ นี่คือปลาร้านะคะ ทุกคน ปลาร้าห้าโล แม่จ๋าซื้อปลาร้ามาห้าโล นี่นะคะ โลละหนึ่งร้อยโครนนะคะ ห้าโลห้าร้อยโครน เงินไทยก็คูณสี่คูณห้าไปนะคะ นะคะ นี่ นี่คือที่จ่ายไปในวันนี้ แต่ทุกคนดู เราได้มามากกว่านั้น <laughs> นะคะ ทุกคนนี่คือของซื้อ ส่วนนี่คือของแถม โอ้โห แถมกันแบบหอบ หอบกันไม่ไหวเลยนะ ได้เห็ดมา แถมปลาจ่อมมาให้อีกนะ ได้ปลาสดมาด้วยทุกคนดู ดูความใจดีของพี่เขา ความใจดีของพี่เขาได้ทั้งปลาสดได้ทั้ง เอ่อ นี่เป็นเห็ด อ่า พี่เขาบอกเป็นเห็ด เอ่อ เห็ดผึ้งหวานน่ะนะคะ แอปเปิลนะคะ แอปเปิลน่าจะเป็นแบบ แอปเปิลกวน เออ ไม่ใช่อะไรอ่ะ เป็นแยม เป็นอะไรแบบนี้เนาะ เป็นแอปเปิลนะคะ แอปเปิลที่แบบกวนเป็นแยมเป็น โอ้ย พูดก็ไม่ถูกแล้วงง ทุกคนไข่ปลา ไข่ ไข่ปลา โอ้ เบลเลอร์เบล่า ถุงเบลเลอร์เบล่า พริกนะคะ พริกสดนะคะ พริกสด แล้วก็ดูทุกคน กุ้งฝอย กุ้งฝอย โอ้โห แบบอลังการมากทุกคน ของแถม ของแถมนี่เยอะกว่าของซื้ออีกนะคะ ของแถมเนี่ยเพียบเลย นี่คือของซื้อปลาร้าห้ากิโล แต่นี่คือของแถมทุกคน โอ้โห แบบว่า น้ำใจคนไทยนี่ ไปเยี่ยมไปเยือนไปหากันนี่ก็แบบว่าแทบจะแบบโอ้ยขนให้ขนของให้กันแบบเพียบเลยเนาะนะคะก็ยังไงก็นะคะก็ขอบคุณพี่เขาไปแล้วนะคะสำหรับน้ำใจที่ดีๆมิตรภาพไมตรีที่ดีๆต่อกันเนาะก็ เอ่อขอบคุณฝากวิดีโอนี้ ไปอีกรอบหนึ่งนะคะถ้าคลิปนี้พี่เขาได้ดูเนาะก็ขอขอบคุณมากๆสำหรับมิตรภาพที่ดีๆน้ำใจที่งดงามมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลย เนาะนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะแม่จ๋าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยววันนี้แม่จ๋าจะรีบไปจัดการ ตำส้มตำใส่ต่อนปลาร้าฉีกนะคะ <laughs> ขอบคุณมากมายทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามจ้าแล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าเดี๋ยวจะไปฉีกปลาร้าแล้วบ๊ายบาย